สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ คิดถึงรถคิดถึงป๊อปนะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 รถมือเดียวเลยนะครับ สีขาวนะ สวยมากคันนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจนะเห็นคันนี้แล้วอยากได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์นะจัดส่งให้ทั่วประเทศเลย คิดเงินตามระยะทางนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะ ได้ยางใหม่ปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ฟิล์มติดตั้งให้ใหม่รอบคันเช่นเดียวกัน ฟิล์มประมาณ 60% รอบคันบานหน้า 40% นะสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถที่นำเข้ามาเพชรยนต์คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่มีกับไมค์กอไม้นะครับ ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวเล่มไม่ชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับ ขาวอวบแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาหาผมได้ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเลย ยินดีให้คำแนะนำติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขายค้าขายออนไลน์ ธุรกิจส่วนตัวนะครับ รับเหมาก่อสร้าง สามารถออกได้ทุกอาชีพนะ ขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะ ทางเรามีเซลล์มากกว่า 30 ท่าน ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ด้วยมาตรฐานเพชรยนต์นะ เปิดมากว่า 23 ปีแล้วนะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ของตนเองด้วยนะครับ ไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอน จะซื้อจะขายเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันนี้นะ ขาวอวบแบบนี้นะครับ เกรด A ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้านะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหินเลยนะครับ ไม่มีรอยหินกระเทาะนะนี่สวยมากนะครับ ด้านหน้าไฟด้านหน้านะครับ multi-reflector นะครับ นี่ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมป้ายทะเบียน7กไก่ลลิง3643 กรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดชอบเลขนี้นะผมยินดีด้วยเลยนะครับ มาดูเหลี่ยมสันด้านข้างกันสักนิดนึงนะ เหลี่ยมสันด้านข้างนะคมๆนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มเลย งานสีต้องบอกว่าสีสวยเต็มน่าใช้มากๆนะครับนี่ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องไฟต่างๆนะสวยเสมอกันเลยนะครับโลโก้ Duo VTI มีให้ครบถ้วนนะครับ กระจกเนี่ยเป็นกระจก Toyota รอบคันเลยนะนี่ กระจกทุกบานนะครับ มีตา Toyota นะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงาน two-tone เลยนะครับ สีเทาปัดหน้าเงาตัวนี้นะ ได้ยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ยาง 20555 R16 ยางปี 2022 นะครับ มาดูสภาพยางกันนะยางหนาๆนะครับดอกยางยังเหลือเยอะนะครับร่องยางลึกๆเลยใช้งานได้อีกยาวๆนะครับยางชุดนี้นะ2 ปี 3 ปีได้นะครับมาดูซุ้มล้อด้านในซีลต่างๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนโช้คสปริงนะครับ mark สีแต้มสีต่างๆก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับนี่ เจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูดมาให้ด้วยนะครับที่เห็นสีดำๆตรงนี้ คือบอดี้ชูดคือกันสนิมนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีมากคันนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มือจับนะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีคาดโครเมียมให้ด้วยนะตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของด้านบนหลังคา สีเงางามนะครับไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะหลังคา สีสวยเสมอกันนะครับ มาดูโครงสร้างภายในตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับสะอาดสะอ้านนะภายในเหมือนผมแอบเห็นใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ นี่ ซีลนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีการแกะการไขนะแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับนี่ ไม่มีริ้วรอยถลอกเลยเจ้าของดูแลรักษาดีมากๆนะครับหัวน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายนะไม่มีขยับเขยื้อนนะครับนี่หัวน็อตตัวนี้นะบ่งบอกอะไรนะน็อตตัวนี้จะคือ แก้มชิ้นนี้นะครับแก้มชิ้นนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมนะครับซอกประตูเสา A เนี่ยสวยมากนะครับดูได้เลยนะสะอาดสะอ้าน เสา B นะครับหัวน็อตประตูก็ไม่มีการแกะการไขเช่นเดียวกันนะน็อตอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับแผ่นเพจปี 18 นะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงอย่างแน่นอนไม่ยับยุยี่นะในส่วนของแผ่นเพจนะครับนี่หัวน็อตไม่มีการแกะการไขนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับยางกระดูกงูเนี่ยไม่ต้องไปแกะอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากน็อตประตูยังไม่ขยับเลยนะครับอุบัติเหตุด้านในนะขออภัยด้วยนะครับลิ้นพันและอุบัติเหตุด้านในเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องไปแกะยางกระดูกงูนะเดี๋ยวมันเสียรถเดี๋ยวมันหลวมนะครับนี่ เบาะนะครับเป็นสีเบจเป็นเบาะหนังนะน่าใช้นะครับดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับในส่วนของเบาะตัวนี้นะ มาดูกันแผงประตูด้านหลังนะครับไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะซีลนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่สวยมากประตูเดิมๆนะด้านหลังนี่ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะได้คันนี้ไปนะครับ ผ่อนถูกๆนะ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรัดด้วยยางบริดสโตนนะครับระบบเบรกได้เป็นดิสทั้ง4ล้อเลยนะไฟหลังเป็นแบบ LED เรียงเม็ดสวยๆเลยนะครับด้านหลังสีสันต้องบอกว่าสวยจัดเต็มเลยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีตำหนิตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะครับโลโก้ Toyota Corolla Altis 1.6G มีให้ครบถ้วนเลยนะครับในส่วนของด้านหลังนะนี่ สีสันนะผิวพรรณนะครับสวยมากนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับ แบบนี้ สามารถเปิดฝาท้ายได้จากตัวรีโมทตรงนี้เลยนะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังนะเม็ดอาร์คนะครับรางน้ำเดิมๆเลยนะครับนี่สวยมากตะเข็บต่างๆก็ยังแนบชิดสนิทอยู่นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะการไขเลยนะครับนี่ พรมนะไม่มีริ้วรอยนะครับ รางน้ำต่างๆนะครับด้านข้างนะสวยมากรายละเอียดตัวนี้นะครับนี่ มาดูห้องเก็บสัมภาระนะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับจากการใช้งานเนาะอันนี้เป็นปกติของรถมือสองอยู่แล้วนะครับภายในนะ พรมต่างๆนะห้องเก็บสัมภาระนะครับนี่ ไม่มีรอยฉีกขาดนะอุปกรณ์ต่างๆสมบูรณ์นะครับ ด้านล่างนะครับ ยางอะไหล่ยังไม่มีนะตัวนี้เดี๋ยวให้ทีมช่างจัดหาให้นะครับตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะข้อดีของการได้ดูไม่มียางอะไหล่นะครับนี่ดูเลยรถไม่มีริ้วรอยสนิมเลยนะ สนิมไม่เกาะนะครับนี่ ถ้ารถน้ำท่วมนะสนิมต้องเกาะแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับนี่ก็ยังมีให้เห็นไม่มีรอยเจาะนะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีพื้นก็ยังสวยเสมอกันนะซีลทางมะพร้าวสีไข่ ก็ยังอยู่นะครับ ด้านล่างก็ยังพอมีให้เห็นนะครับในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะ หากท่านใดนะครับสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับนี่กดล็อกได้จากมือเปิดตัวนี้เลยนะครับหรือว่าปลดล็อกนะ นี่ กระจกเขาจะพับและเปิดเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปกดลูกกุญแจนะสัมผัสได้จากตัวมือเปิดเลยนะครับมาดูกันนะครับนี่แผงประตูฝั่งคนขับนะซีลหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะสวยมากนะครับอุปกรณ์ต่างๆถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับคันนี้นี่หัวน็อตแก้มหน้าด้านขวาซอกประตูฝั่งคนขับนะไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับนี่อยู่ครบนะหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่างที่ผมแจ้งตอนแรกเนาะ น็อตประตูยังไม่ขยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นด้านในเนี่ย ไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายต้องบอกว่า Altis เนี่ยเขามีแอร์แบ็กให้ถึง7ลูกเลย นะครับตามเสา4เสานะแล้วก็คู่หน้านะครับแถวหน้าอกนะแล้วก็มีตรงเข่าอีก1ใบนะครับเป็น7ใบนะปุ่ม Engine Start Stop กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลขไมล์นะ เหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม Start ได้เลย ไมล์ 180,000นะครับสำหรับคันนี้ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะมาดูด้านบนนะครับคอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ นี่ไม่มีคราบกาวนะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นป้ายรถเข้าใหม่นะ รถเข้าใหม่นะครับนี่เป็นใบสคบเดี๋ยวให้ดูนะครับมาดูก่อนเก๊กลางนะครับ คอนโซลกลางวิทยุเดิมโรงงานเลยมาแบบนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวคลิปผมจะลงไม่ได้แอร์ระบบ manual นะครับเกียร์ CVT 7 สปีดเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับตรงนี้นะตบมาฝั่งขวานี้ อันนี้จะเป็นเกียร์ D ธรรมดาตบมาฝั่งขวานะครับเข้าเกียร์1เกียร์2ได้นะครับตรงนี้ เกียร์กลางนะครับไม่มีแตกขออภัยครับที่วางแก้วนะได้2ใบนะครับเกะคอนโซลกลางอุปกรณ์ต่างๆก็ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นนะครับนี้เป็นใบสคบรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ Altis 1.6G ปี 18 ราคา 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะสำหรับคันนี้ หาอยู่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาผมบอกเลยนะครับต้องรีบเลยนะครับสำหรับคันนี้มาดูด้านบนกันนะครับ ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยขีดข่วนนะเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะเบาะสวยมากนะครับเบาะชุดนี้ไม่มีแตกไม่มีร้าวฟองน้ำไม่มียุบเลยนะครับไม่ยับไม่ย่นเลยนะ เจ้าของต้องบอกว่าดูแลรักษาดีมากๆนะครับ ด้านหลังแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะนี่ สวยไร้ที่ติเลยสำหรับคันนี้ฝั่งซ้ายนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้1ฝั่งนะเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับ เบาะนะครับด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้เลยไม่มีตำหนิเลยนะจุดนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับในส่วนของบอดี้โครงสร้างภายนอกภายในนะครับในส่วนของงานสีต่างๆนะเดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะครับและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VTI นะครับ4สูบ16 วาล์วนะตัวนี้นะครับ125 แรงนะครับเครื่อง 1,600 นะน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน 9195 E20 รองรับได้สูงสุดถึง E85 เลยนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆนะครับของตัวรถนะ ของเครื่องยนต์นะครับขออภัยด้วยนะครับของเครื่องยนต์ก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะครับระบบเบรก ABS มีให้นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลอย่างแน่นอนนะครับเครื่องแน่นๆนะเสียงเพราะๆนะครับวิ่งนิ่งๆแบบนี้เลย นะครับเครื่องเกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ไฟยังเต็มๆอยู่เลยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่อุปกรณ์ต่างๆต้องบอกว่า ครบๆนะครับมาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างคานด้านหน้าเม็ดอาร์คนะครับหัวน็อต นะครับ ลูกกลมๆก็ยังกลมๆนะครับตาปั๊มครบนะไฟแท้ไฟเดิมไทยโกอิโตะนะครับนี่ปั๊ม R ปั๊ม L นะครับมองเห็นเลยนี่อยู่ด้านในนะครับเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับนี่หัวน็อตแก้มไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงมีการขยับนะครับนี่เห็นแล้วนะครับ แต่เป็นฝาแท้ฝาเดิมนะเคาะบางๆแบบนี้นะครับนี่สติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาแอร์ข้อควรระวังต่างๆอยู่ครบฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับนี่สติกเกอร์เหรียญบาทอ่ะเดี๋ยวเล็บจิกนะ นิ่มๆนะครับนี่ซีลเขาจะคืนตัวได้นะครับถ้าเป็นซีลเดิมโรงงานนะหากเป็นซิลิโคนเนี่ยจะนิ่มไปหากเป็นสีโป๊จะแข็งไปอันนี้คือฝาเดิมอยู่นะครับนี่ที่สำคัญตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับอาจจะมีการถอดเก็บพวกริ้วรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับรถวิ่งมานะ 180,000 กิโลเมตรแล้วนะครับก็ต้องมีบ้างนะพวกรอยสะเก็ดหินนะครับไม่โกหกไม่ย้อมแมวนะครับรายงานตามตรงอยู่แล้วนะครับหัวน็อตคานด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีขยับนะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับซับในซีลนะครับนี่ ตาปั๊มนะครับไฟแท้เดิมโกอิโตะนะครับห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าสีสวยเสมอกันทุกจุดเลยนะครับที่สำคัญนะคานด้านหน้าคานหม้อน้ำยังไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับอุบัติเหตุไม่มีอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับหากท่านใดสนใจนะ Altis คันนี้นะครับ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 รถมือเดียวเลยนะครับ ราคา 399,000 บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะ สนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ